สวัสดีครับมิ้งกระบาด YouTube เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปที่ 5 ของการ Review น้ำหอมนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงค่ายน้ำหอม จากผู้ผลิตแบรนด์รถยนต์สุดหรูอย่างจากัวนะครับผมซึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ยจากัวเขาได้เปิดตัวน้ำหอมที่สุดแสนจะอลังการนะครับไม่ว่าเป็นเจ้า Jaguar Classic Red Jaguar Classic Black แล้วก็ Jaguar Classic Gold นะครับผมแต่วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำอยู่ 2 กลิ่นที่ผมชื่นชอบก็คือเจ้า Jaguar Classic Gold แล้วก็ Jaguar Classic Black นะครับผม Jaguar Classic Gold ที่ผมถืออยู่นี้นะครับมีขวดลักษณะนี้นะครับมาในรูปแบบของขวดสีทองบ่งบอกของความเป็นผู้ชายที่สง่างามนะครับผมขนาดที่ผมถือนี่คือขนาด100 ml นะครับผม Classic Gold เนี่ยเป็นน้ำหอมสำหรับผู้ชายที่หอมสดชื่นผสมผสานกับกลิ่นไม้และวานิลานะครับผมด้วยกลิ่นเปิดตัวที่แสนจะสดชื่นจากแอปเปิลเขียวมะนาวมะกรูดนะครับผมตามด้วยกลิ่นหอมที่อบอวลของดอกส้มแล้วก็ไม้สักนะครับและปิดท้ายด้วยกลิ่น base note นะครับผมที่ความหอมเนี่ยมีเสน่ห์เย้ายวนจากกลิ่นของการบูรวานิลาและกลิ่นหอมจากหนังนะครับผมทำให้เวลาคุณฉีดไปแล้วเนี่ยทำให้คุณรู้สึกสดชื่นและดูสดใสไปตลอดทั้งวันนะครับต่อมานะครับผมก็คือเจ้า Jaguar Classic Black นะครับผมมาในรูปแบบของขวดสีดำเงินมีสลิกแบบนี้นะครับที่บอกว่าคุณเป็นผู้ชายที่ทันสมัยนะครับผม ด้วยกลิ่น top เปิดตัวที่สุดแสนจะสดชื่นจากส้มแมนดารินเปลือกส้มแล้วก็แอปเปิลนะครับผมตามด้วยกลิ่นหอมที่รุนแรงผมจากชาดำใบกระวานแล้วก็ลูกจันเทศนะครับผมผสมผสานความอ่อนละมุนและนุ่มลึกด้วยกลิ่นของไม้จันไม้ชีด้าหนังแล้วก็หญ้าแฝกนะครับผมทำให้คุณฉีดไปแล้วเนี่ยคุณจะเหมือนหนุ่มที่แบบน่าค้นหานะครับสาวๆนี่ต้องหลงใหลคุณแน่นอนเวลาคุณฉีดกลิ่นนี้นะครับผมยังไงเนี่ยผมอยากให้คุณได้ไปทดลองกลิ่นนะผมตามเคาน์เตอร์ห้างชั้นนำทั่วไปนะครับผมแล้วก็ฝากร้าน Him Her Perfume และช่วยติดตามผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ